เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดกันอีกแล้วอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างเครื่องปั้มหินนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นไปเอาอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ชึบชึบ นี่ เราได้เตรียมอุปกรณ์ไว้ให้เรียบร้อยละนี่ เอาออกมาก่อนนี่ ปึ๊บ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  โอเค เดี๋ยว อ้าว เดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่า อ่า หาที่สร้างก่อนนะครับ เราไปสร้างตรงนู้นดีกว่านะครับ เพราะว่ามันโล่งละตรงนู้น อ่ะ ปึ๊บข้ามสะพานมา โอเค อืม ฝั่งนี้สร้างตรงไหนดี อืม อืม สร้างตรงไหนดี สร้างตรงไหนดี หรือว่าตรงนี้ดี อืม ไม่อะ เอาใกล้ๆฟาร์ม creeper นี่แหละ ตรงนี้ดีกว่านะครับ ปึ๊บ ทุบท็อตออกก่อน เอ่อ เดี๋ยวมาเริ่มสร้างกันเลย วาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ วางบล็อกหินห้าบล็อกนะครับ แบบนี้ แล้วก็วางหนึ่ง สอง สาม อืม สี่ อ่ะ สี่บล็อก ปึ๊บ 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 แล้วก็เอา เอ่อ แป๊บหนึ่ง ตรงนี้ขุดออก ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ ขุดแบบนี้เสร็จแล้ว ตรงนี้ขุดออก ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เอากล่องมา วางตรงนี้นะ กล่อง hopper hopper นี่ วางมาเลย ปึ๊บ นี่ โอเค แบบนี้ แล้วก็ obsidian มา ปึ๊บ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  โอเค อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็วาง piston ปึ๊บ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  อ่ะ ถังน้ำมา เอ่อ ตรงนี้เดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวน้ำไหลออกนะ โอเค ปึ๊บ เราก็มาวางน้ำตรงนี้นะ ปึ๊บ วางให้ครบห้าอันเลยนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็วางหิน ปิดมาแบบนี้เลย ปึ๊บ เว้นมาหนึ่งบล็อก วางต่อ ปึ๊บ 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 แบบนี้ อ่ะ แล้วก็เอาลาวา วางตรงกลางแบบนี้ เอ่อ ตอนนี้มันกำลังมืด เดี๋ยวไปนอนก่อน ขอนอนก่อนก็แล้วกัน ปึ๊บ อืม ปึ๊บ นอน อ่ะ โอเค หลังจากวางแบบนี้เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะ ตรงนี้ขุดออกได้เลย ปึ๊บ โอเค แล้วก็ เอ่อ ตรงนี้ปิดไปเลยนะ ปิดไป ปึ๊บปึ๊บ อ่ะ แบบนี้ แล้วมาด้านหลังตรงนี้นะครับ วางบล็อกหนึ่ง hopper เอ่อ วาง hopper แบบนี้ แป๊บหนึ่งนะ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยน วาง hopper แบบนี้ ปึ๊บ โอเค ขุดหินออก ปึ๊บ อ่ะ ให้มันหันหน้าเข้าหากันแบบนี้นะ แล้วก็วางหินตรงนี้ ตรงนี้ redstone ออกมา แล้วก็ piston วางไป ปึ๊บ วาง redstone เล็งดีๆแล้วก็วาง piston แบบนี้ อ่ะ แล้วก็นี่ เอาคันโยกมา ปึ๊บ วางแบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ อันนี้มา ปึ๊บ วาง redstone ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ โอเค แล้วก็วาง redstone ตรงนี้ ขุด อ่ะ แค่นี้ แล้วก็ นี่ แยกบล็อกมา ปึ๊บ อีกอันนึง ปึ๊บ โอเค แล้วเราเอาบล็อกอะไรก็ได้นะ ห้าบล็อกมาใส่ใน hopper นะครับ ปึ๊บ ใส่ไปเลย ห้าบล็อก อ่ะ แล้วตรงนี้ ขุดก่อน ปึ๊บ อ่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ยืนนะ ยืนขุดนะครับ ตรงนี้ แล้วเราก็มาโยก สวิตช์ตรงนี้เลย ปึ๊บ อ่ะ แค่นี้ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะ เครื่องปั๊มหินของเรา ขุดกันเลย ปึ๊บ นี่ อ่ะ ปึ๊บ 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 แล้วมันก็จะมาเข้ากล่องตรงนี้นะ นี่ อ่ะ ประมาณนี้ นี่ ขุด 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 ปึ๊บ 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 อ่ะ เอาไว้ปั๊มนะ นี่ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ย ขุด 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 ได้ทั้งหินเรียบแล้วก็หินธรรมดาเลยนะครับ อ่ะ นี่แหละประมาณนี้นะครับ นี่ ปึ๊บ แป๊บเดียวนะ สี่สิบก้อนละ อ่ะ ถ้าเราไม่ขุดแล้วก็ปิดไปเลยตรงนี้ ปึ๊บ อ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ขุด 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 อ่ะ โอเค ก็ฟาร์มปั๊มหินของเราก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็มีแค่นี้แหละนะครับ ก็สร้างไม่ได้ยากอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยว ลงไปดูฟาร์ม creeper นิดนึง อืม ไม่ค่อยได้ยืน เอ เอฟ เค นะ ตรงนี้ อ่ะ ขึ้น เดี๋ยวตกแต่งอะไรนิดนึงก็แล้วกัน ฟาร์มหินตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้ปึ๊บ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  โอเค อ่ะ อืม ปึ๊บ เกะกะ เกะกะ ปึ๊บ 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 อืม โอเค อ่ะ ปักไฟนิดนึง ตรงนี้ วาง โอเค อ่ะ อืม ยังไงดีตรงนี้ วางแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ เอ่อ มีประตูไหม มีประตูไหม ครับ ประตูมาก็แล้วกัน ปึ๊บ โอเค วางมาเลย ปึ๊บ แบบนี้ อ่ะ ปิด ปึ๊บ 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 โอเค ให้มันดูดีหน่อยหนึ่ง ปึ๊บ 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 ตรงนี้ปิดไปเลย ปึ๊บ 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 อ่ะ อีกนิดนึง ปึ๊บ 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 โอเค ประมาณนี้ อ่ะ แค่นี้ก็คงไม่มี monster มากวนนะ เวลาเรายืน เอ เอฟ เค ขุดไว้ อ่ะ โอเค ก็สำหรับฟาร์ม เอ่อ เครื่องปั๊มหินของเรานะ ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่านะฮะ โอเค บ๊ายบาย